บทที่สิบเอ็ด ตอนนี้ขอให้เรากลับไปที่ประเด็นก่อนหน้านี้ ที่ซึ่งพระองค์บอกเอาไว้ว่าจะอธิบายถึงหลักการทางจิตวิญญาณขั้นพื้นฐานของชีวิต ที่จะทำให้เราเข้าใจชีวิตและความตายได้ง่ายขึ้น ในขณะที่เราได้ทำความเข้าใจกับหลายๆประเด็นไปแล้ว แต่มันมีหลักการชีวิตขั้นพื้นฐานข้อใดอีกไหมครับ ที่จะสามารถเปิดประตูสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ให้เราได้ในช่วงเวลาสั้นๆ
มีสิ และนั่นก็คือ
ความทรงจำที่หก
เธอและพระเจ้าเป็นหนึ่งเดียวกัน เช่นเดียวกับที่ไม่มีการแบ่งแยกใดๆระหว่างพวกเธอ แม้ว่าสำหรับคนบางคนแล้ว เรื่องนี้ดูเหมือนเป็นเรื่องที่พื้นฐานมากๆ ผู้ที่แสวงหาทางจิตวิญญาณทุกคนควรต้องรู้เรื่องนี้ แต่เมื่อเธอนำหลักการขั้นพื้นฐานของชีวิตนี้ไปปรับใช้ในชีวิต เธอได้สร้างภาชนะเอาไว้ภายในจิตใจ ที่ซึ่งทำให้เธอสามารถเก็บความทรงจำก่อนหน้านี้ ทั้งหมดที่ติดตัวเธอมาเอาไว้ได้ที่นี่ เช่นเดียวกับความทรงจำที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลัง หลังจากได้รู้ในสิ่งที่ฉันบอก หรือเตือนเธอให้จดจำถึงมันได้อีกครั้ง ความหมายที่แฝงอยู่ในความทรงจำที่หกนั้น ยิ่งใหญ่นัก และมันก็เกี่ยวพันกับอีกหลายเรื่องมากๆ เพราะหากเธอเข้าใจได้อย่างชัดเจนแล้ว ว่าเธอและพระเจ้าคือหนึ่งเดียวกัน และไม่มีการแบ่งแยกใดๆระหว่างพวกเธอ เช่นเดียวกัน มันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบริบทในการมีประสบการณ์ของเธอ ในทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้นกับเธอไปแล้ว ที่กำลังเกิดขึ้นกับเธออยู่ในขณะนี้ และที่จะเกิดขึ้นกับเธอต่อไปในอนาคต ฉันจะยกตัวอย่างให้เห็นได้อย่างชัดเจน จากสิ่งที่เราเพิ่งพูดถึงกันในที่นี้ ด้วยความเข้าใจถึงความเป็นหนึ่งเดียวกันของเธอกับพระเจ้า จะทำให้เธอลำบากน้อยลงมาก ในการจดจำและยอมรับความจริงที่ว่า เธอเป็นต้นเหตุของการตายของเธอเอง และความจริงที่ว่าไม่มีเหยื่อและผู้ร้ายในโลกนี้ ซึ่งสิ่งนี้จะทำให้เส้นทางสู่การเสร็จสิ้นสมบูรณ์ของเธอยากลำบากน้อยลง และจะทำให้เธอจากโลกนี้ไปได้อย่างสงบสุขมากขึ้น ตอนนี้เธอก็สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วว่า ปัจเจกบุคคลที่ซึ่งก็คือตัวเธอ ในขณะนี้นั้นไม่ได้กำลังสำแดงถึงความเป็นพระเจ้าออกมาอย่างสมบูรณ์แบบ แต่ทว่าคุณลักษณะทั้งหมด ทุกแง่ทุกมุม และองค์ประกอบทั้งหมดของความเป็นพระเจ้านั้น มีอยู่แล้วภายในตัวเธอ พระเจ้าก็คือเธอ นั่นคือความจริงอันยิ่งใหญ่ แน่นอนว่าพระเจ้านั้นคือทุกสิ่ง และไม่มีสิ่งใดเลยที่ไม่ใช่พระเจ้า
ผมมักจะได้ยินคำเปรียบเทียบที่ว่าฉันกับพระเจ้าก็เป็นเหมือนคลื่นกับมหาสมุทรที่เป็นสิ่งเดียวกัน แต่ตัวฉันที่เป็นดั่งคลื่นแค่มีขนาดเล็กกว่า
การเปรียบเทียบแบบนั้นถูกใช้อยู่บ่อยครั้งจริงๆ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่เหมาะสมหรอกนะ ทีนี้เรามาให้นิยามกับคำว่า มหาสมุทรกันเถอะ ก่อนอื่นให้ฉันได้นิยามว่า ตัวฉันที่เป็นพระเจ้าก็คือผู้สร้าง เพราะน้อยคนนักที่เชื่อในพระเจ้า จะมีข้อโต้แย้งในเรื่องนี้ ถ้าหากพระเจ้าเป็นผู้สร้างจริง ก็หมายความว่าเธอเองก็เป็นผู้สร้างเช่นกัน พระเจ้าเป็นผู้สร้างชีวิตทั้งหมดขึ้นมา ส่วนเธอก็เป็นคนสร้างชีวิตทั้งหมดของเธอขึ้นมาเองเช่นกัน ง่ายๆ ตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรซับซ้อน หากเธอคิดอย่างนั้น เธอก็จะสามารถบันทึกหรือจดจำมันไว้ในจิตสำนึกของเธอได้ เธอและพระเจ้ากำลังสร้างอยู่ตลอดเวลา เธอสร้างในระดับจุลภาค ส่วนพระเจ้าสร้างในระดับมหภาค ชัดเจนไหม
ครับ ผมเข้าใจแล้ว มันไม่มีการแบ่งแยกระหว่างคลื่นกับมหาสมุทร คลื่นเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรที่กำลังแสดงความเป็นตัวเองออกมาในลักษณะที่เฉพาะเจาะจงบางอย่าง ซัด หรือเคลื่อนที่ไปมา และอื่นๆ คลื่นกระทำแบบเดียวกับที่มหาสมุทรกระทำ เพียงแต่ในระดับที่เล็กกว่า
ถูกต้องอย่างที่สุด เธอก็คือฉันที่กำลังสำแดงตัวเองออกมาในแบบที่เธอเป็น ฉันให้พลังในการกระทำ การสร้างกับเธอ เพื่อให้สามารถสำแดงความเป็นตัวเองของเธอ ออกมาได้ ซึ่งพลังในการสร้างของเธอมาจากฉัน หากปราศจากมหาสมุทร คลื่นก็ไม่มีพลังที่จะกลายเป็นคลื่นได้ หากปราศจากฉัน เธอก็ไม่มีพลังที่จะกลายเป็นเธอได้เช่นกัน และหากไม่มีเธอ พลังของฉันก็ไม่มีที่ให้แสดงออก หรือฉันไม่อาจปรากฏขึ้นในโลกความจริงทางกายภาพ เพื่อมีประสบการณ์ถึงตัวเองได้ ความเบิกบานของเธอคือการทำให้ฉันได้ประจักษ์ มีประสบการณ์ถึงตัวฉันเอง ส่วนความเบิกบานของมนุษยชาติ คือการสำแดงความเป็นพระเจ้าของพวกเขาออกไป
โอ้ มันเป็นแบบนี้เองสินะ
ยังมีอีกเรื่อง ชีวิตคือพระเจ้าที่ถูกทำให้มีร่างกาย สิ่งสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจก็คือ ไม่ได้มีแค่หนทางเดียวที่ซึ่งชีวิตจะทำให้พระเจ้ามีร่างกายได้ คลื่นบางคลื่นอาจมีขนาดเล็ก กระเพื่อมไหวแค่เพียงเล็กน้อย ในขณะที่คลื่นอื่นๆอาจมีขนาดใหญ่ เคลื่อนที่ไปด้วยเสียงอันดังสนั่น แต่ไม่ว่าคลื่นจะเล็กหรือจะใหญ่ มหาสมุทรก็ย่อมมีคลื่นอยู่เสมอ ไม่มีเวลาไหนที่ไม่มีคลื่นในมหาสมุทร และถึงแม้คลื่นทุกลูกจะแตกต่างกัน แต่ก็ไม่มีคลื่นแม้แต่ลูกเดียวที่แยกออกจากมหาสมุทร ความแตกต่างไม่ได้หมายถึงความแตกแยก สองคำนี้ไม่อาจนำมาใช้แทนกันได้ เธออาจแตกต่างจากพระเจ้า แต่เธอไม่ได้แยกขาดจากพระเจ้า จากความจริงที่ว่า เธอไม่ได้แยกขาดจากพระเจ้า จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอไม่มีวันตาย เธอไม่อาจตาย และไม่มีทางที่เธอจะตายได้เลย คลื่นซัดเข้าหาชายหาด แต่คลื่นก็ยังคงเป็นคลื่นอยู่วันยังค่ำ มันไม่ได้หยุดเป็นตัวเอง มันแค่เปลี่ยนรูปไป มันแค่ถอยหลังกลับลงไปในมหาสมุทร ส่วนมหาสมุทรก็ไม่ได้เล็กลง ในทุกครั้งที่คลื่นกระทบกับผืนทราย อันที่จริง คลื่นที่ซัดเข้ามานั้น ได้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของมหาสมุทร และเมื่อคลื่นถอยกลับลงไปในมหาสมุทร มันก็จะฟื้นคืนความรุ่งโรจน์ให้กับมหาสมุทร การปรากฏตัวของคลื่นเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของมหาสมุทร การปรากฏตัวของเธอเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของพระเจ้า
ผมควรจะต้องติดข้อความนี้ไว้ที่ตู้เย็นของผม การปรากฏตัวของเธอเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของพระเจ้า เป็นข้อความที่เจ๋งอะไรขนาดนี้ คำอธิบายนี้ช่างเรียบง่ายนัก แต่ก็ดูสง่างามด้วยในขณะเดียวกัน ดังนั้นเมื่อเราพูดว่าพระเจ้าและมีเพียงพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้เลือกช่วงเวลาแห่งความตายของเราได้ นั่นคือการที่เรากำลังบอกว่ามนุษย์ที่เป็นภาคส่วนหนึ่งของพระเจ้าก็มีส่วนในกระบวนการเลือกที่จะตายนั้นด้วยเช่นกัน
ใช่ ไม่มีอะไรจะถูกต้องไปกว่านั้นแล้ว
และในตอนที่ผมตาย ความตายของผมก็แค่เกิดขึ้นผ่านผม ไม่ได้เกิดขึ้นกับผม เพราะผมไม่มีวันตาย
ถูกต้องแล้ว ตอนนี้เธอกำลังมองมันในมุมที่ต่างไป เธอกำลังเปลี่ยนมุมมองของตัวเอง การเปลี่ยนมุมมองนี้จะเปลี่ยนการรับรู้ของเธอ และมันจะเปลี่ยนประสบการณ์ของเธอ เพราะการรับรู้เป็นตัวสร้างประสบการณ์
แต่ผมก็ยังมีคำถามที่หาคำตอบไม่ได้อยู่ดีว่า ทำไมผมถึงได้เลือกที่จะตายล่ะครับ ทำไมผมถึงไม่เลือกที่จะอยู่ต่อไปล่ะ
โอ้ คำตอบนั้นเรียบง่ายมาก เพราะเธอทำทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว ภารกิจในการมาที่นี่ของเธอจบแล้ว ทุกอย่างที่เธอต้องทำในชีวิต ชาตินี้นั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้ว มีคนที่กล่าวว่าการมองเห็นทำให้เกิดความเชื่อ แต่ฉันจะบอกกับเธอว่าความเชื่อต่างหากที่ทำให้เกิดการมองเห็น